ลงไงวะเนี่ย
ลงนี่ลองดูปูดูดิ
เออ โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Animal Presents นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณ แม่น้ำป่าสักใช่ไหมจังหวัดอยุธยานะครับ เป็นบ้านของจ่ายัน วันนี้จ่ายัน พาพวกผมและทีมงานมาลองตกปลานะครับ เพราะว่าตรงบ้านจ่ายันเนี่ยติดกับแม่น้ำป่าสักพอดี แล้วก็คิดว่าเป็นหมายที่โอเคน่าลองตกปลาดูนะครับ ก็เลย วันนี้ก็เลยเอาชุดอุปกรณ์ มาลองตี ตรง บริเวณนี้ดู เดี๋ยวเรา ไปลองดูว่า แม่น้ำป่าสักจังหวัดอยุธยานะครับ จะพอมีตัวให้เราได้ลองเล่นกันหรือเปล่านะครับสำหรับทริปนี้ ตอนนี้ผมก็นั่งตกมาได้ประมาณ สองชั่วโมงแล้ว ยังไม่มีปลาเข้ามาตอดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ และตอนนี้น้ำก็เริ่มแรงแล้วนะครับ เริ่มจะตกตรงนี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวอีกสักพักผมคงต้อง ย้ายขึ้นไปตกตรงหน้าบ้านแทนนะครับ หมายก็ดีนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรปลาไม่กินเลยนะ เงียบมาก เดี๋ยวเราลองย้ายไปตกตรงหน้าบ้านดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตรงนี้ สงสัยจะแห้วครับ นี่ กระทิง
ตัวใหญ่ด้วย
สายใหญ่เนี่ย
ย้อนแสงก็
ใช่ นิดน้ำมันไม่ค่อยเห็นหรอกมันมืด นี่ครับ ตัวใหญ่มากกินไส้เดือน กลางวันเราไม่มีผลงานนะกลางคืน เป็นน้ำน้ำตื้นนะน่าจะมีรูกระทิงเยอะถ้าไส้เดือนตกนานๆนี่ก็ได้เรื่องเหมือนกัน
ไงมันเข้าซอกหินเนี่ย
ใช่ แล้วมันกินไม่ดึงนะแสดงว่ามันกินนานแล้วพี่มันกระดิ่งดังตั้งนานแล้วนะ บางทีมันกินแล้วมันเงียบมันไม่ยอมลาก นั่นไงเห็นไหม ผมบอกแล้วมันกินแล้วมันชอบเงียบ อยู่ อ้าวโอ้ยลอยขึ้นมาเลยปลากระทิง <laughs> ไส้เดือนเหรอพี่ไส้เดือนเหรอ
กุ้ง
แล้วกระทิงก็กินกินกุ้งกัน
กุ้งกุ้งตายไอ้กุ้งตัวนั้นล่ะ
กระทิงตัวที่สองนะเนี่ย
สองครับที่สอง
<laughs>
เออ
โหพาไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยพี่
คืน
คืนประจำเนี่ยกระทิงอ่ะ โหต้องตัดแล้วแหละอย่างเงี้ย
เอาลึกนะ
เล็ก เข้าช่องฟิตอีกแล้ว
เหมือนเดิม
ตัวนี้เล็กกว่าตัวเดิมหน่อย ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองนะครับ เรามาค้างคืนนึงนะครับทริปนี้จริงๆไม่ได้กะมาตกปลาเต็มตัวนะครับ วันนี้พอดีจายันเนี่ยมาเยี่ยมแม่ที่อยุธยาพอดีแล้วบ้านก็ติดแม่น้ำอย่างที่เห็นนะครับ บรรยากาศตอนเช้าดีมาก เราก็เลยถือโอกาสเอาคันเบ็ดมาลงนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ตัวเท่าไหร่ครับน้ำแรงครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีตัว แล้วก็ เดี๋ยวมาดูปลาที่ได้ก่อน ไม่รู้ว่าคนที่ชอบทำคลิปตกปลาจะเป็นกันบ้างหรือเปล่านะครับ ว่าเวลาเราตั้งกล้องเอาไว้เนี่ยปลามันไม่ค่อยจะกินนะ แล้วเวลาจะกินก็ไม่ได้ กล้องก็ไม่ได้อยู่ใกล้ตัวก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับจริงๆก็พอมีปลาได้ได้อยู่เหมือนกัน นี่ เป็นปลาตัวไม่ใหญ่มากครับ เป็นพวกปลาเล็กๆ แล้วก็มีปลาม้าตัวหนึ่ง แล้วก็มีปลานี่
แห่สั้น
ปลากระแหสวยมากครับตัวนี้ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอากลับไปเลี้ยงนะครับ มันน่าจะยังไม่ตาย ทริปนี้เราใช้พวก ลำขนมปังนะครับ แล้วก็มีมีติด
มีกระทิงสองตัว
เออ มีกระทิงสองตัวอยู่ในตู้เย็นไส้เดือนแล้วก็กุ้ง ก็จะได้ปลาเป็นพวกนี้นะครับ ส่วนมากที่ปลาไม่ค่อยมีผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าชาวบ้านเขาเขาลงขายกันทุกวันนะ ขนาดลงขาย <laughs> ยังไม่ค่อยมีตัวเลยเขายังได้เป็นพวกปลาสังขวานะไม่ค่อยมีปลาพวกนี้
เยอะมากหลังว่านเยอะ
ใช่ แล้ววันนี้เราทริปนี้เรามีเวลาตกน้อยด้วยครับ เรามาเริ่มตกกันช่วงเย็น ตกแป๊บเดียวก็ฟ้ามืดแล้วผมไปนั่งตรงนู้น ถ่ายถ่ายวิดีโอมาแล้วบรรยากาศมันสวยดีครับเสียดายบรรยากาศก็เลยคลิปนี้ก็เลยทำเป็นคลิปเฉพาะกิจสั้นๆครับได้ปลานิดหน่อย มาเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าคลิปหน้านี้จะมี ผมจะไปเขื่อนศรี เดี๋ยวจะลองไปล่าปลาใหญ่ดูครั้งที่แล้วที่ไปเขาแหลมมาไม่ได้ตัวนะครับเดี๋ยวรอรับชมคลิปไปเขื่อนศรีดูว่าจะได้แก้มือหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไงคลิปนี้ ผมลาไปกับบรรยากาศเช้าๆครับตอนประมาณยังไม่เจ็ดโมงบรรยากาศดีมากแล้วไงคลิปหน้าผมและ Animal Presents จะพาไปที่เขื่อนศรีรอติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วงเช้าครับบรรยากาศ ที่แม่น้ำป่าสักนะครับ บรรยากาศดีมาก ตอนแรกคิดว่าจะมาลองซ้ำใหม่เมื่อวานตอนเย็นนะครับ แต่ว่า พี่เกียจขนแต่ว่าพี่คนที่เขาตกเมื่อวานด้วยกันเขา ไปลง เบ็ดรอไว้แล้วจะไปดูกันว่าเขามีผลงานหรือเปล่า เช้านี้ปั่นจักรยานชิลมากครับอากาศ พี่มาตกตรงนี้เหรอ กลับไปไหนละ กินป่ะพี่ กินไหม สามเม็ดเหรอ
ตัว
กับข้าวเสร็จแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวไปก่อนเลย
<laughs> น้ำลงเยอะนะ
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวผมจะเอาคันมาลองลงสักคันหนึ่ง
มานี่มานี่
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
เข้าเซเว่ก่อนเลยนะไม่เป็นไรหรอก
แต่ แต่ตรงนี้น้ำมันน้ำไม่ค่อยแรงไง หมายสวยมากเลยแต่ว่าเสียดายปลาไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ได้ได้พันสาม
น่าน่าจะโดนตะข่ายชาวบ้านไหนพี่ว่าเอาถังให้ผมดูหน่อย
ได้พันสามครับผม
เห็นป่ะไม่รู้
ไม่เห็นมั้ย
ไซส์ใหญ่ปะ โอ้ไซส์ได้อยู่ เออ เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนเดี๋ยวผมมา
ครับผม
ลงสักคันหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเราจะเดินทางออกไปซื้อน้ำแข็งก่อนน้ำแข็งหมด อยู่ต่างจังหวัดก็ดีนะครับปั่นจักรยาน ส่วนมากก็ระยะทางไม่ได้ไกลมาก ปั่นจักรยานได้ ชิลดี คลิปนี้เหมือนมาเที่ยวเลย ไม่เหมือนมาตกปลาไม่ได้ตั้งใจมาตกปลาเต็มที่ เราต้องทำตัวให้กลมกลืน กับชาวบ้านนะครับ ให้เราเหมือนเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ ร้านค้าก็ ร้านค้าก็อยู่ไม่ไกลครับใกล้ๆ ชิป เอาน้ำแข็งถุงหนึ่งครับ
โอเคขวัญขายของก่อน
ชึบ เอ้ย แค่นั้น ตอนนี้เราก็ได้น้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดินทางกลับ ที่พักก่อน ตั้งกล้องมันไม่กินนะ พอผมกดปิดปุ๊บกินปั๊บ ยิ่งคันหมานพี่นี่หว่า กินอยู่คันเดียวอ่ะ อุ้ยปลาทู
ทูครับปลาทู
<laughs> ดูพี่ มันก็ว่ายกับปลากระแหทอง
หลุด
หลุดอ่ะ
ตัวเล็ก
อ๋อ สะสมสะสมไอ้นี่ปลาสามมุม
ฮะ
เรียกปลาสามมุม
เรียก
ไม่เกินกระมังนี่หว่า
ประมาณนะ
กระมัง ขาวจั๊วเลย
กินอยู่กินอยู่พัด
แม่งเลย ติดไม่รู้ติดไม่ติดไม่รู้ โผล่ติดต่อแล้ว
ลากมาอยู่
ลากมา ผมได้ปลาได้ขยะมาด้วย
อืม
โอ้โห
ถุงมาเลย
ไม่ใช่ปลาอะไร กินเหมือนปลาเลย ไอ้มีปลาติดมาด้วย
เออมีปลาติดมาด้วยเออมันติดมัน
แค่ปลามันกิน
ปลามันกินมันติดถุงด้วย
โอ้ ตอดแรงอะพี่ กินอยู่คันเดียวนะ
โอ้ยมาเว้ยมาเว้ย
<laughs>
โอ้โหตัวนิดนึง พอได้พอได้พอได้เออหมาตอนเช้าเว้ย
มา
มาเลยครับมาเลย
แต่กำลังเยอะตรงเนี้ย
เอาเอา
มาอีกหนึ่งตัว สงสัยมันชอบเหมยพี่ โหตึงเลย ติดตึงนี่ตอหรือว่าอะไรไม่รู้
เดี๋ยวมาหมดเลยอ่ะ
โอ้ ยกแล้ว ผมจะได้ปลาที่ช่างยากลำบาก เอาปลาออกก่อน โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
หนึ่งตัว
นี่ น้ำแรง ตอนแรกนะครับว่าจะปิดคลิปแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับพอดี พี่ร้านเขาข้องใจ หมายที่มาตกเมื่อเย็นนะครับว่าทำไมปลาไม่ค่อยมีตัว เขาก็เลยมาลองซ้ำช่วงเช้านะครับแล้วมันก็กินผมก็เลยเอา เบ็ดมาลองตกคันนึงนะครับ ก็ได้ปลา <laughs> นี่แค่ตกแค่ประมาณประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ได้แบบเกือบเป็นสิบตัวได้ครับปลากระมัง เขาเรียกว่า ได้พอทำกับข้าวนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า เป็นที่เหยื่อหรือเป็นที่อะไรนะครับมันถึงเมื่อวานมันถึงไม่ค่อยกินแต่ว่าวันนี้ น้ำช่วงเช้า ลดลงเยอะมากเลยครับแห้งแล้วผมก็ ใช้ มันหมูเกี่ยวแทนเม็ดโฟมนะครับก็กินดีกว่าเมื่อวานเยอะเลย เมื่อวานนั่งสองชั่วโมงไม่ได้ตัวเลยนะครับวันนี้ชั่วโมงหนึ่งได้สิบกว่าตัวได้ครับ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
ก็ใช่ ก็ยังไง คลิปนี้รอบหน้าเดี๋ยวอาจจะเตรียมตัวมาพร้อมๆกว่านี้นะครับรอบนี้
เนี่ยปลากายขึ้นมีปลากายขึ้น
ใช่มันมีประกายขึ้นเยอะด้วยครับอาจจะเตรียมเหยื่อแล้วก็เตรียมเหยื่อตกประกายมาลองอีกครั้งหนึ่งครับรอบหน้าถ้ามีโอกาส รอบนี้เรามาแบบว่าเฉพาะกิจไม่ได้เตรียมอะไรมามากมายแค่ลำขนมปังธรรมดาครับแต่ก็พอได้ตัว ไงทริปนี้ก็ขอตัวลาไปจริงๆครับสำหรับผมแล้วก็จ่ายานวันนี้มีมาสี่คน มีผมมีจ่ายานมีน้าอุ๋ยแล้วก็มีพี่ละ เพิ่มมาอีกหนึ่งคนครับทริปนี้ยังไง วันนี้ผมและ Animal Presents ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้าผมจะไปตกที่เขื่อนศรีบอกไปแล้วยังไงฝากติดตามรับชมด้วยครับสวัสดีครับ ก่อนจะกลับไปถึงบ้านเรายังมีภารกิจที่ต้องทำอีกนะครับ
มีปลาเนี่ย
ปลากระแหทอง
แผลสั้น
short body ครับตัวนี้ที่ตกได้
แผลสั้น
ว่าจะเอากลับไปเลี้ยงนะครับแต่เราตอนนี้เราต้อง ทำให้มันฟื้นจนถึง ถึงกรุงเทพก่อนเพราะมันหงายท้อง
น่าจะรอดอยู่
เออแต่ว่าใส่ออกให้มันนะครับ แล้วก็
ไม่ตายหรอก
แล้วก็มีกระแหทอง ตัวน้อยๆอีกครับ จะเอาไปใส่ตู้ปลานะครับที่บ้าน ตัวนี้สวยมากเลย นี่ เดี๋ยวดูว่า จะรอดถึงกรุงเทพไหมนะครับ ภารกิจสุดท้ายของเรา ในวันนี้ ยังไม่จบคลิปสักทีนะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง
นี่ไปข้างหลัง
ตู้ปลาที่เราจะเอาปลาที่ตกได้มาปล่อยแล้วนะครับ โล่งมากๆเป็นบ้านใหม่มัน เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนนี้ สภาพเป็นยังไงบ้างมันยังไม่ตายนะครับแต่ว่ามัน
เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้า
มันก็หงายท้องอยู่อะ
เออถ่ายข้างหน้าเอ้ยตามใส่แล้ว
เหรอไปเหรอ
เดี๋ยวถ่ายข้างหน้าเดี๋ยวองค์องค์หลังถ่ายข้างหน้า
ไป นี่ เดี๋ยวให้จ่ายันเอา ลงตู้นะครับ ตู้มันสวยว่ะ ต้นมงต้นไม้
มีต้นไม้เลย
เอาตัวเล็กปล่อยมาก่อน
นี่เราไม่ตาย
นี่ไอ้พวกนี้ยังยังยังคล่องอยู่เลยแต่ตามันขุ่นนะ
อืม
อืมตามันขุ่นแต่เดี๋ยวคงจะฟื้นอ่ะ
เนี่ย
ไปลงแล้วตัวใหญ่ อ๋อมันอยู่ในถังมันคงกลับตัวไม่ได้มั้งเนี่ยพอลงตู้มันได้อยู่ อ้วนตับเลยนะ นี่
ไม่น่าตายหรอก
ไม่ตายหรอก
เออ
สวยเลยอ่ะโอ้โหแม่งเหมาะกับตู้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นฝั่งนี้แม่งมองไม่เห็น นี่ครับ เดี๋ยวมันก็ต้องรอปรับตัวแป๊บหนึ่งนะ
อืม
เฮ้ยพอมาลงตู้มันสวยว่ะ
มันสั้นเลยฮะ
อืม ปลาเป็น short body แต่ว่ามันไม่ได้สั้นมากนะแต่ว่า short body ที่ตกได้ในแม่น้ำป่าสัก ตอนนี้มันกำลังสำรวจบ้านอยู่
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
อ่าเดี๋ยวก็รู้ <laughs> นี่ถือว่าภารกิจเราสมบูรณ์ครับไม่ตายนะมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย แต่คงต้องรอการปรับตัวนิดนึง
ไม่ใช่กุ้งเลยบานเลย
อ่า ใช่
แดกกุ้งเลย
โอเค อันนี้จบทุกจบจบคลิปอย่างสมบูรณ์แล้ว ว่าจะจบด้วยจบสักทีนะ
อ่า
เดี๋ยวเราลาไปด้วยปลา ปลาตะภาคปลาเขาเรียกว่าอะไรนะกระแหทอง short body ตัวนี้ นี่ สวยงาม